ยินดีต้อนรับสู่ The Debate นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนและก็น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ จากกรณีของคุณเจนนี่รัชนกที่เสนอความช่วยเหลือครอบครัวผู้สูญเสียผ่านไลฟ์สด จนกลายเป็นดราม่าที่ถูกวิจารณ์หนักมาก
ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันจุดประกายคำถามที่ใหญ่กว่าตัวเหตุการณ์ขึ้นมาเลยนะครับว่า เวลาที่เราจะช่วยคนอื่น โดยเฉพาะคนที่กำลังเปราะบางสุดๆ เนี่ย อืม แค่มีเจตนาดีอยากจะช่วยให้เร็วที่สุด มันเพียงพอแล้วจริง ๆ หรือ หรือว่าวิธีการที่ถูกต้องที่มันให้เกียรติผู้รับเนี่ยต่างหากที่สำคัญกว่า
ใช่ค่ะ นั่นคือหัวใจของเรื่องเลยสำหรับการพูดคุยในวันนี้เนี่ยดิฉันจะมองในมุมที่ว่า ถึงแม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดเรื่องวิธีการนะคะ แต่เราก็ไม่ควรมองข้ามพลังของเจตนาที่ดี แล้วก็ความตั้งใจที่จะช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีไป
ส่วนผมคงต้องขออยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วกันครับ ผมคิดว่าในสถานการณ์ที่ความรู้สึกของคนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเนี่ย เจตนาดีอย่างเดียวมันไม่พอจริง ๆ ครับ วิธีการที่รอบคอบและเคารพในศักดิ์ศรีของผู้รับ คือสิ่งที่ต้องมาก่อนเสมอ
เข้าใจได้เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงนี้กันดีกว่า คือมีเสียงวิจารณ์เรื่องวิธีการเยอะมากก็จริงนะคะ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในเจตนาจริง ๆ ของคุณเจนนี่เนี่ย เราจะเห็นความตั้งใจที่อยากจะบรรเทาทุกข์ให้เร็วที่สุด ซึ่งในภาวะวิกฤตแบบนั้น ความเร็วไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดหรอกค่ะ ลองนึกภาพตามว่าครอบครัวหนึ่งกำลังลำบากเรื่องค่าใช้จ่ายจริง ๆ การช่วยเหลือที่ไปถึงช้าไปแค่วันเดียว อาจจะหมายถึงความทุกข์ที่ยืดเยื้อออกไปอีก
ผมเข้าใจเรื่องความเร็วนะครับ แต่คำถามผมคือความเร็วในเรื่องไหน ถ้าเป็นความช่วยเหลือทางการเงิน ใช่ครับ มันอาจจะเร่งด่วน แต่ความทุกข์ใจจากการสูญเสียเนี่ย มันเป็นคนละเรื่องเลย การรีบร้อนเข้าไปโดยไม่ทันได้ไตร่ตรอง บางทีมันอาจจะไปสร้างแผลใหม่ให้เขาโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำที่ตัวคุณเจนนี่ยอมรับเองว่าเรียบช่วยโดยไม่เช็คให้ดีสำหรับผมนะ นี่ไม่ใช่แค่ข้อผิดพลาดเล็กน้อย แต่มันคือแก่นของปัญหาเลยครับ
แต่คำว่าไม่เช็คให้ดีของเขาอาจจะหมายถึงไม่ได้เช็คข้อมูลเชิงลึกหรือเปล่าคะ แต่ข้อมูลเบื้องต้นที่ว่าครอบครัวกำลังเดือดร้อน มันก็น่าจะชัดเจนพอที่ทำให้เขารู้สึกว่าต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้ว คือฉันมองว่าการตัดสินใจที่รวดเร็วของเขาเนี่ยมันมาจากความเข้าอกเข้าใจว่าภาระทางการเงินมันรอไม่ได้ การที่คุณมีทรัพยากรอยู่ในมือ แล้วบอกว่าฉันมีงบประมาณอยากใช้ให้เกิดประโยชน์ทันที มันคือการแสดงความรับผิดชอบต่อปัญหาตรงหน้าอย่างที่สุดแล้วนะคะ
แต่การแสดงความรับผิดชอบต่อปัญหากับการแสดงความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคน มันอาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกันเสมอไปนะครับ คุณพูดถึงความเร็ว แต่เครื่องมือที่เธอใช้เพื่อให้ได้ความเร็วนั้น คือการไลฟ์สด มันก็เปิดประเด็นใหม่ขึ้นมาเลยว่า ด้วยเรื่องพื้นที่สาธารณะกับการให้ความช่วยเหลือ การเอาความทุกข์ส่วนตัวของครอบครัวหนึ่ง ไปไว้กลางสปอตไลท์แบบนั้น มันแลกมาด้วยอะไรบ้างล่ะครับ
ประเด็นเรื่องไลฟ์สดน่าสนใจค่ะ ฉันว่าเรามองได้หลายมุมนะสำหรับคนที่เป็นบุคคลสาธารณะ การไลฟ์สดคือช่องทางสื่อสารที่เขาถนัดที่สุด เร็วที่สุด แล้วก็เข้าถึงคนได้มากที่สุด การทำในที่แจ้งแบบนี้มันอาจไม่ใช่แค่การอยากได้หน้า แต่เป็นการสร้างความโปร่งใสว่าเงินก้อนนี้กำลังจะถูกส่งไปที่ไหน อย่างไร และที่สำคัญนะ มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น ๆ ที่ดูอยู่ อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพิ่มเติมได้ก็ได้ มันเป็นการขยายวงของความช่วยเหลือออกไปอีกค่ะ
อืม ฟังดูดีในทางทฤษฎีนะครับ แต่ในทางปฏิบัติล่ะ เราต้องไม่ลืมว่าฝั่งตรงข้ามของไลฟ์สดนั้น คือครอบครัวที่เพิ่งผ่านโศกนาฏกรรมมาหมาดๆ พวกเขากำลังอ่อนแอและเปราะบางที่สุด การต้องมารับรู้ว่าความช่วยเหลือที่หยิบยื่นมาให้ มาพร้อมกับสายตาของคนอีกเป็นหมื่นเป็นแสนที่จ้องมองอยู่เนี่ย มันสร้างแรงกดดันมหาศาลเลยนะครับ สมมุติว่าถ้าเขารู้สึกไม่สะดวกใจที่จะรับความช่วยเหลือในตอนนั้น เขาจะกล้าปฏิเสธออกอากาศไหม การกระทำแบบนี้มันบีบให้เขาต้องอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดอย่างเลี่ยงไม่ได้เลย
นั่นก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องยอมรับค่ะ แต่เราจะสรุปไปเลยได้ไหมว่าเจตนาคือการสร้างภาพ บางทีมันอาจจะเป็นความเคยชินในการใช้เครื่องมือของตัวเองก็ได้ เหมือนแบบช่างไม้ที่ถนัดใช้ค้อน พอเจอปัญหาก็หยิบค้อนขึ้นมาก่อน โดยที่อาจจะลืมไปว่าบางทีปัญหานี้ต้องใช้ไขควง การกระทำในที่สาธารณะมันไม่ได้เท่ากับการหาแสงเสมอไป การตัดสินแบบนั้นฉันว่ามันอาจจะคับแคบไปหน่อย
ผมไม่ได้บอกว่าเจตนาของเธอคือการหาแสง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมกำลังพูดถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้รับ ไม่ว่าเจตนาเบื้องหลังจะบริสุทธิ์แค่ไหน แต่ผลลัพธ์คือ ความเป็นส่วนตัวและศักดิ์ศรีของครอบครัวนั้นถูกรบกวนสำหรับผมการช่วยเหลือที่ดีที่สุด คือการช่วยเหลือที่ยึดเอาผู้รับเป็นศูนย์กลาง ซึ่งหมายความว่าความรู้สึกสบายใจ ความเป็นส่วนตัวของเขาต้องมากกว่าความโปร่งใสหรือความต้องการสร้างแรงบันดาลใจของผู้ให้เสมอ การติดต่อเข้าไปเงียบๆส่วนตัวมันอาจจะช้ากว่านิดหน่อย แต่มันคือการให้เกียรติเขาสูงสุดแล้วครับ
แล้วถ้าการติดต่อเข้าไปเงียบๆ มันทำให้ความช่วยเหลือไปไม่ถึงล่ะคะ หรือไปถึงช้าจนไม่ทันการล่ะ นี่คือความตึงเครียดที่คนอยากช่วยเหลือต้องเจอเลยนะ คือจะเลือกเร็วแต่เสี่ยงเรื่องวิธีการ หรือจะเลือกรอบคอบ แต่ก็เสี่ยงที่จะช้าเกินไป ในสถานการณ์ฉุกเฉินจริง ๆ ฉันว่าคนส่วนใหญ่ก็เลือกอย่างแรกนะ เพราะเป้าหมายหลักคือการบรรเทาทุกข์เฉพาะหน้าให้ได้ก่อน
แต่ความทุกข์จากการสูญเสีย มันไม่ใช่ภาวะฉุกเฉินแบบไฟไหม้หรือน้ำท่วม ที่ต้องรีบสาดน้ำเข้าไปดับนะครับ มันเป็นวิกฤตทางอารมณ์ที่ต้องการความละเอียดอ่อน การเช็คให้ดีที่เราพูดถึง มันไม่ใช่แค่ขั้นตอนทางเอกสาร แต่มันคือการใช้เวลาทำความเข้าใจบริบทและความต้องการที่แท้จริงของเขา บางทีสิ่งที่เขาต้องการอาจจะไม่ใช่เงิน แต่เป็นแค่พื้นที่ส่วนตัวให้ได้โศกเศร้า การให้เวลาและให้เกียรติพื้นที่ของเขา อาจเป็นการช่วยเหลือที่มีค่ากว่าเงินที่โอนไปอย่างรวดเร็วด้วยซ้ำไป
โอเคค่ะ ฉันเข้าใจประเด็นเรื่องการให้เกียรติ แต่ถ้าอย่างนั้นเรามาดูที่การกระทำหลังจากนั้นกันดีกว่า เธอก็ออกมาขอโทษแล้วนี่คะ ซึ่งมันก็พาเรามาถึงอีกประเด็นที่น่าสนใจ คือการตีความคำขอโทษของเธอ การที่คนคนหนึ่งยอมรับว่า เจนนี่พลาดไปแล้ว และยินดีที่จะรอบคอบในทุกๆเคสให้มากกว่านี้สำหรับฉันน่ะนะ นี่คือสัญญาณที่ดีมาก มันคือการแสดงความรับผิดชอบ และแสดงให้เห็นว่าเธอพร้อมจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาด สังคมควรจะให้กำลังใจและเปิดโอกาสให้คนได้ปรับปรุงตัวไม่ใช่หรอคะ การที่เรามุ่งแต่วิจารณ์อย่างเดียว มันอาจจะไปบั่นทอนจิตใจจนไม่มีใครกล้าทำดีอีกเลย
ผมเห็นต่างนิดหน่อยครับ คือผมเห็นด้วยว่าการขอโทษเป็นสิ่งที่ดี แต่เราต้องดูเนื้อหาของคำขอโทษนั้นด้วย แม้เธอจะบอกว่าพลาดไปแล้ว แต่ถ้าเราอ่านทั้งหมดจะเห็นว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ยังวนเวียนอยู่กับการอธิบายเจตนาที่ดีของตัวเอง และแสดงความกังวลว่าตัวเองจะถูกบั่นทอนจิตใจ มันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า จุดศูนย์กลางของคำขอโทษนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนั้น หรืออยู่ที่ความรู้สึกของตัวผู้กระทำเองครับ
คุณกำลังจะบอกว่าคำขอโทษของเธอไม่จริงใจเหรอคะ ฉันว่ามันอาจจะดูรุนแรงไปหน่อยนะ การที่คนเราจะอธิบายเจตนาของตัวเองไปพร้อม ๆ กับการขอโทษ มันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ไม่ใช่เหรอคะ คือยอมรับว่าวิธีการมันผิด แต่ก็อยากให้คนอื่นเข้าใจว่าที่ทำไปทั้งหมดเพราะอยากจะช่วยจริง ๆ มันคือการพยายามหาความสมดุลระหว่างการยอมรับผิดกับการปกป้องความตั้งใจดั้งเดิมของตัวเอง
ผมไม่ได้บอกว่าไม่จริงใจ แต่อาจจะยังไม่เข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้ คำขอโทษที่ทรงพลังที่สุดคือคำขอโทษที่มุ่งไปที่ความรู้สึกของอีกฝ่าย โดยไม่มีข้อแม้หรือคำอธิบายใด ๆ มาเจือปน เช่น ผมขอโทษที่การกระทำของผมทำให้คุณต้องลำบากใจ จบแค่นั้น แต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีคำว่า แต่เจตนาของผมคือต่อท้ายมาด้วย มันมักจะลดทอนพลังของคำขอโทษนั้นลงไป และอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเรากำลังแก้ตัวมากกว่ายอมรับผิดจริง ๆ มันทำให้ความตั้งใจที่จะรอบคอบให้มากกว่านี้ ถูกตั้งคำถามได้ว่า มันมาจากการตระหนักรู้ถึงผลกระทบต่อผู้อื่นจริง ๆ หรือเป็นแค่การตอบสนองต่อกระแสสังคมเท่านั้น
อืมฉันว่าเราอาจจะกำลังคาดหวังความสมบูรณ์แบบจากคำขอโทษมากเกินไปหรือเปล่า ในโลกแห่งความเป็นจริงที่ทุกอย่างซับซ้อน การยอมรับผิดและสัญญาว่าจะปรับปรุงตัว ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะสำหรับก้าวแรก สังคมเราควรจะมองไปข้างหน้า คือเมื่อมีคนตั้งใจดีทำพลาด แล้วเขาก็ยอมรับและพร้อมจะเรียนรู้ เราควรจะสนับสนุนให้เขาได้พัฒนาวิธีการของเขาให้ดีขึ้น ไม่ใช่ผลักไสหรือตัดสินเขาจากความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว
ผมเห็นด้วยว่าเราควรให้โอกาสคนครับ แต่โอกาสนั้นต้องมาพร้อมกับการเรียนรู้ที่แท้จริง บทเรียนสำคัญที่สุดจากเรื่องนี้สำหรับผมคือ วิธีการมันสำคัญไม่น้อยไปกว่าเจตนาเลย โดยเฉพาะเวลาที่เรากำลังปฏิสัมพันธ์กับความเปราะบางของมนุษย์ การวิจารณ์ของสังคมในครั้งนี้ ผมมองว่ามันไม่ใช่การทำลายน้ำใจคนอยากทำดี แต่มันคือการเรียกร้องให้เรามีมาตรฐานในการช่วยเหลือกันที่สูงขึ้น คือมาตรฐานที่คำนึงถึงหัวใจของผู้รับเป็นอันดับแรก
โดยสรุปแล้วสำหรับฉัน กรณีนี้มันสะท้อนความท้าทายของคนอยากทำความดีในยุคโซเชียลมีเดียจริง ๆ ที่ทุกการกระทำถูกจับจ้อง และตีความได้ร้อยแปด แม้จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น แต่ฉันยังเชื่อว่าเจตนาที่บริสุทธิ์อยากจะช่วยเหลือ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และควรได้รับการปกป้อง เราควรจะแยกแยะระหว่างการกระทำที่ผิดพลาด กับคนที่ไม่ดี และสนับสนุนให้คนที่มีเจตนาดี ได้เรียนรู้และเติบโตต่อไปค่ะ
ส่วนผมขอสรุปในมุมที่ว่า บทเรียนครั้งนี้มันย้ำเตือนเราทุกคนว่า ความปรารถนาดีต้องมาพร้อมกับปัญญา และความรอบคอบเสมอ การให้เกียรติผ่านการกระทำที่ไตร่ตรองมาอย่างดี ควรจะเป็นมาตรฐานขั้นพื้นฐานของการช่วยเหลือทุกรูปแบบ ไม่ว่าผู้ให้จะเป็นคนธรรมดาหรือบุคคลสาธารณะก็ตาม การเรียนรู้จากคำวิจารณ์และยกระดับมาตรฐานของตัวเอง คือหนทางเดียวที่จะทำให้เจตนาดีนั้น เกิดผลดีอย่างแท้จริงและยั่งยืนได้ครับ
ฉันยอมรับเลยค่ะว่าประเด็นนี้มันซับซ้อนมากจริง ๆ และไม่มีคำตอบไหนที่ถูกหรือผิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์การได้มองจากหลาย ๆ มุมแบบนี้ ก็ทำให้เราเข้าใจความละเอียดอ่อนของจริยธรรมในการให้ความช่วยเหลือได้ลึกซึ้งขึ้นมาก
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ การสนทนานี้มันชี้ให้เห็นความตึงเครียดระหว่างความตั้งใจและการกระทำซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น ควรจะเก็บไปคิดทบทวนอยู่เสมอ และแน่นอนว่ามันยังมีแง่มุมอื่น ๆ ในเนื้อหาที่ผู้ฟังสามารถนำไปขบคิดต่อได้ด้วยครับคุณ